เล่นสงกรานต์มาหลายปี ทำไมไม่มีใครปะแป้งหนู
ผู้สาวก็จ่มหลาย วันสงกรานต์บ่เคยโดนใบหน้าจักเทื่อ
อุ้ย เป็นตาเหลือโตนแท้
มาสิแต่งหน้าให้
อย่าฟ้าวเต้นติละอีหล่า ไปส่วยหน้าส่วยตาหุขี้กระหลืนออกก่อน เพิ่นอยากแต่งหน้าเล่นสงกรานต์แบบบ่หลุด โดนปะแป้งแล้วไม่ดูอืดลืดอาดลาด มาใช้คุชชั่นตลับแดง SMR พัฟเพิ่นก็ดีแฮง ใช้เทคโนโลยีรูบี้เซล นุ่มละเอียดยืดหยุ่น คันใช้พัฟนี้สิแต่งหน้าติดทน บ่เป็นคราบ บ่กินเนื้อคุชชั่น แปะเดียวปิดสิวปิดฝ้ามิดจัด ทาไปเล่นสงกรานต์บ่แหล่เด้อ เพราะมี SPF PA บวกบวกบวก กันแดดดีคัก คุมมันกันน้ำกันเหงื่อติดทนเบิดมื้อเบิดเว็น ใช้นิ้วจิ้มก็บ่หลุยติดนิ้ว มาทาแป้งฝุ่นให้ทั่วหน้า ทาตาด้วยสีชมพูให้นวลอ่องตอง เอาแปรงมาโคเลทั้งเทิงบนและเทิงล่าง กรีดอายไลเนอร์สีชมพูต้อนรับวันสงกรานต์ ปัดมาสคาร่าและติดขนตาให้งอนล่องง่อง ทาลิปสติก ทำผมติดกิ๊บ แต่งหน้าผู้สาวไปเล่นสงกรานต์เสร็จแล้ว ขอใบหน้าปะแป้งแหน่ ผู้สาวเพิ่นพร้อมเล่นสงกรานต์แล้วเด้อ ใส่เซ็ตหน้าเบิ่งเมคอัพสิหลุดบ่ ปาด คุชชั่นตลับแดง SMR คือมากันน้ำดีแท้ เสร็จแล้ว สวย